ค่ะวันนี้นะคะมาส่งเด็กๆนะคะวันศุกร์ นะคะเช้านี้นะคะที่โรงเรียนมีกิจกรรมนะคะกีฬาสีนะคะ ควบกับวันเด็กเลยนะคะ Ribbin Ribbon ก็เข้าทีมแล้วนะคะ Ribbin รู้สึกจะอยู่สีเขียว นะคะ ส่วนริบบอนจะอยู่สีชมพูไปแล้วนะคะสีชมพูไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวรอสีเขียวมานะคะ ขบวนสีฟ้ากำลังเข้ามานะคะ เมื่อกี้สีชมพูไปแล้วเนาะ ที่นี่นะคะ โรงเรียนสว่างวิทยามูลนิธินะคะแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ลูกสาวเรียนที่นี่2 คนเลยนะคะ ไปแล้วนะคะสีฟ้าตามด้วยสีแดงนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะไม่ใหญ่ แต่ว่าก็อยู่กันแบบครอบครัวอบอุ่นนะคะเด็กๆก็ชอบนะคะ มาแล้วนะคะสีเขียวนะคะ สีเขียวอยู่นู่นนะคะ Ribbin กำลังเดินมานะคะอยู่ข้างหลังเลย Ribbin Ribbin กระเป๋าอยู่นู่นนะแม่วางไว้นู่นนะ ค่ะส่งเด็กนะเข้าแถวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องไปทำงานต่อนะคะวันนี้เข้า นะคะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยไม่ได้ทำคลิปนะคะพอดีมีภารกิจหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ต้องทำนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะเอาคลิปนะคะมาฝากนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปน้องมาฝากนะคะ ในกิจกรรมต่างๆในการท่องเที่ยวในการเดินทางนะคะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปทางไกลนะคะเพราะว่ารถเสียอยู่ เดี๋ยวรอรถออกจากอู่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็จะ มาแชร์